สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ โชคลาภวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็สนับสนุนรายการก็เลขที่บัญชีด้านล่างนี้เลยนะครับ สามารถเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมได้นะครับอ่ะชาวลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสดาวประจำตัวก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะ วันพฤหัสซะด้วย สิบหก ธันวา บริวารอายุเดชสีดาวอาทิตย์เป็นสีนะครับ สวยและดาวอาทิตย์อยู่ไหนนี่ ทับลัค นะครับ ดาวอาทิตย์ย้ายมาทับลัคนาย้ายตอนไหน ย้ายหน้างานเลยครับ สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีกำลังหมุนเลยแหละกำลังหมุนวงล้อเลยแหละนะ ย้ายมาตอนนั้นเลย คราวที่แล้วรู้สึกว่า สิบหก พฤศจิกายนเนาะดาวอาทิตย์จะย้ายตีสองใช่ไหม อ่าเวลาของเราคือสี่โมงเย็นใช่ไหม สิบหกนาฬิกาย้ายตีสองพระอาทิตย์ยังมาเลยครับ นะพระอาทิตย์ยังออกงวดนั้นเลย และคราวนี้ย้ายกันตอนหมุนเลยแหละ <laughs> งั้นพระอาทิตย์สวยนะเด่นมากและอยู่คู่กับดาวพุธเห็นไหมดาวพุธก็คือเนี่ย ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่ในลัคนาของท่านอย่างเงี้ยพุธก็สวยด้วยนะครับพุธก็สวยด้วย เออครั้งนี้เนี่ยจะบอกว่าเน้นเล่นเป็นคู่ๆไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่า จันทร์ทับราหู จันทร์ทับราหู มันจะออกเลขแปลกๆนะผมว่านะออกเลขแปลกๆเนี่ยแล้วก็เวลา สิบหกนาฬิกาของ สิบหก ธันวาคมเนี่ย เวลาประสงค์เนี่ยอยู่ที่ราศีเมษนะมฤตยู เนี่ยลอยอยู่อย่างเงี้ยระวังนะ ศูนย์ศูนย์มาละฮาเลยนะคือมันจะออกเลขแปลกๆเลขเลขเบิ้ลเลขหามเลขที่มันไม่ค่อยมีโอกาสจะออกอ่ะ ทำเป็นเล่นไปนะครับหรือออกเลขซ้ำ ซ้ำกับงวดที่แล้วมีโอกาสนะมีโอกาสเพราะว่าด้วยความที่จันทร์ทับราหูแบบนี้แปลกๆครับแปลกๆและจันทร์ก็ย้ายด้วย ย้ายตอนเที่ยงห้าสิบห้านาทีนะครับจริงๆจันทร์ก็มีอาการแหละแต่พอไปอยู่กับราหูนี่มันก็จะแปลงๆซะหน่อยนะครับอ่ะ ลัคนาราศีเมษนะดาวอังคาร ดาวอังคารนะครับแล้วก็ เนี่ยมฤตยูก็อยู่ที่ราศีเมษด้วยก็ไม่แน่นะครับ ทีนี้เขาอยู่ในนวางศุกร์ นะนวางศุกร์นวางลูกที่เจ็ดเป็นนวางศุกร์นวางศุกร์ก็อยู่ในเรือนการเงินของท่านดาวการเงินของท่านก็เป็นเกษตรนะพระจันทร์ก็โคจรเข้าราศีพฤษภตอนเที่ยงเนี่ยฉะนั้นเวลาสี่โมงเย็นเนี่ยก็ ยังอยู่ในนวางลูกที่หนึ่งอะแหละนวางลูกแรกนะครับก็เป็นนวางเสาเห็นไหมอยู่ในเรือนการเงินเนี่ย เนี่ยอยู่ในเรือนการเงินของท่านทั้งคู่เลยทั้งศุกร์ทั้งเสาร์นะ นะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ใช้ได้เนี่ยคู่นี้ คือ ถ้าจะเล่นหน้ากว้างก็แนะนำพระอาทิตย์ เด่นที่สุดครับ นะพระอาทิตย์เด่นที่สุดก็ลองดูแล้วกันแต่ก็ ครั้งนี้ต้องบอกว่ามันมีโอกาสออกเลขประหลาดประหลาด <laughs> เลขแปลกๆเพราะว่าอะไรแหมคราวที่แล้วรางวัลที่ห้ามาเหมือนกันนะ ห้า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 หกตัวออกอ่ะครั้งนี้บางทีมันจะมารางวัลใหญ่ๆไม่แน่เหมือนกันหรือมาในชุดหลักๆต้องระมัดระวังไว้นะครั้งนี้ก็พยายามถ้าเล่นหน้ากว้างก็ดาวอาทิตย์ดวงเดียวนะครับทีนี้ถ้าเกิดจะจับคู่ก็เน้นๆไปเลยนะลงทุนน้อยหน่อยนะถ้าถูกก็ได้เยอะ แต่ถ้าเกิดว่าพลาดก็ไม่เป็นไรเพราะมันจะเสียน้อยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะถ้าเสี่ยงประเภทคือมืออาชีพเนี่ยเขาจะเล่นหน้ากว้างเขาจะทุ่มทุนสร้างนะบางทีทุ่มทุนสร้างไปเนี่ย ไปออกศูนย์ศูนย์ละหาเลยใช่ไหมหลุดหมดนะก็ต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อสังเกตเฉยๆนะมันอยู่ที่การพิจารณาของท่านแล้วก็ในเรื่องของอันนี้เป็นศาสตร์ทางดวงดาวโหราศาสตร์เท่านั้นนะตัวจริงเสียงจริงเนี่ยเขาดูทุกแนวนะดูทั้งสถิติดูทั้งการคำนวณดูอะไรอันนี้เรามีความรู้แค่เรื่องโหราศาสตร์ก็นำมาแชร์นำมาบอกเล่านะความคิดเห็นนะอันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของท่านด้วยนะครับประมาณนี้สำหรับเลขสวยๆสำหรับลัคนาราศีธนูในวันที่ สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาทิตย์เด่นสุดเนี่ยจับคู่กับพุธก็สวยเพราะอยู่ด้วยกัน เนาะ ศุกร์กับเสาร์อยู่ด้วยกันนะอย่าไปมองแหมศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ศัตรูเป็นพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกไม่ใช่เขาอยู่ในเรือนการเงินของท่านน่ะก็ถือว่าสวยและลัคนาอยู่นวางศุกร์พระจันทร์อยู่นวางเสาร์มันมีโอกาส ครับมันมีโอกาสทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าประมาทนะ เลขแปลกๆเลขงงๆนะเราก็ดูให้ดีหรือบางทีเนี่ยเลขส่วนตัวประจำตัวของท่านเลขบ้านเลขรถเลขบัตร มีโอกาสเหมือนกันเพราะอะไรเนี่ยก็ดาวสีประจำวันมันมาอยู่ในเรือนตัวเอง คือมีโอกาสมีโชคลาภมีเรื่องเงินครับสำหรับชาวลัคนาราศี ธนู นะครับนะเพราะว่าอะไร ดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวศุกร์ก็อยู่ในเรือนการเงินดาวสีประจำวันก็อยู่ในเรือนการเงินเอ้ยอยู่ในเรือนตัวเองดาวมนตรีก็ดาวพุธเนี่ยก็อยู่ในเรือนตัวเองก็สวยงามครับนะก็สวยงามก็ประมาณนี้ในหลักโหราศาสตร์มีโอกาสเพียงแต่ว่าอันนี้ก็ต้อง เตือนไว้ระวังไว้ว่าบางทีมันออกเลขที่แบบไม่ไม่ไม่น่าจะออกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะหลุดหมดนะก็ต้องระมัดระวังนะก็ลองเสี่ยงดูครับนะลองเสี่ยงโชคดูนะแต่เรื่องโชคลาภเรื่องการเงินลัคนาราศีธนูดีอยู่แล้วนะครับดีอยู่แล้วทั้งการงานการเงินอะไรต่างๆนานาสวยนะครับดวงสวยครับยิ่งปีหกห้าเป็นไง ทำคลิปไปแล้วตามไปดูได้นะครับปีหกห้าภาพรวมเนี่ยสวยงามสำหรับชาวลัคนาราศีธนูใช้ได้เลยทีเดียวนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามครับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวดวงมกราคมหกห้าตามมาแน่นอนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ